สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำไฟฉาย LED ยี่ห้อยาชิดะรุ่น วาย ดี แปดแปดศูนย์เจ็ด นะครับ ตรงนี้เราก็มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะแก่การพกพานะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลอด แอล อี ดี ทั้งหมด สาม ดวงนะครับ ก็จะมีระบบการทำงานก็คือจะมีไฟ แอล อี ดี ส่องแสงสว่าง แล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งคือเป็นระบบไฟฉุกเฉินหรือ เอส โอ เอส นะครับ อันนี้ก็สามารถชาร์จไฟได้ ไฟบ้าน สะดวกแก่การพกพาแล้วก็เล็กกระทัดรัดนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่คลองถมhiso ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ ขอบคุณมากครับ